สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กัลยาณมิตรทุกๆ ท่านครับผม ผม Seela Pimvong ครับผม วันนี้จะมาทำหน้าที่ชาวนาชาวเกษตรกรพี่น้อง สิหว่านปุ๋ยพี่น้อง สิหว่านปุ๋ย สิหว่านปุ๋ยข้าว ปุ๋ยที่ผมผสมกันนี่จะเป็นยูเรียครับพี่น้อง ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ ย้านบ่งามก็เลยเอาอันนั้นผสมใส่นำ ไอ้ยูเรีย ยูเรียผสมนำพี่น้อง ยูเรียผสมเข้าไปด้วย ก็เลยสิหว่านนะครับพี่น้อง เขาก็เริ่มตั้งกอแล้ว เขาต้องการธาตุอาหาร ก็สิได้ นี่แหละครับพี่น้อง สิได้หว่าน นี่ครับพี่น้อง <coughs> บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็เลยสิบ่เป็นธรรมชาติปานใดในการหว่าน พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง สาธิตการหว่านปุ๋ยให้พี่น้องเบิ่ง หว่านให้สม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รอดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งผ่านไปก็จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะรับชมครับ ขอบคุณนะครับ